เรื่องเมืองไทยวันนี้คุณรัชนีฮะจะพาท่านผู้ชมแล้วก็คุณรัชนีเนี่ยไปดูข้าวหลามสังขยา
ค่ะ อืม
ซึ่งว่ากันว่าเป็นของดีเมืองวัฒนานครไม่ชื่อเพราะมากวัฒนานครจังหวัดจังหวัดอะไรรู้ไหม
ค่ะ สระแก้ว
สระแก้วนะครับไปดูนะฮะท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
หากนั่งรถผ่านอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วจะเห็นแผงขายข้าวหลามตั้งเรียงรายริมถนนนะคะ ทีมข่าวจึงเข้าไปสอบถามทราบว่าที่นี่มีข้าวหลามรสชาติดีไม่เหมือนที่ใด เนื่องจากเป็นข้าวหลามที่มีสังขยาเป็นส่วนประกอบค่ะ หลังจากที่ได้ชิมข้าวหลามสังขยาของดีของวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะคะ วันนี้ดิฉันจึงลงพื้นที่มาที่แหล่งผลิตข้าวหลามสังขยาของป้าบางค่ะป้าบางคะข้าวหลามสังขยาเนี่ยทำยากหรือง่ายยังไงบ้างอะคะ
ทำยากจ้า
ยังไงบ้าง
ไอ้ต้องข้าวสุกซะก่อน แล้วก็เอามายัดสังขยาไม้จิ้มลงอย่างนี้จ้าคิดเองทำเองเลย
อ่าฮะ หรือว่ายังไง อ่าฮะ
คิดว่าเออทำสังขยาเหมือนเขาจะชอบกินเขาจะได้ซื้อเราไง
อืม
อย่างนั้นเลยทำเองทำขึ้นมาแล้วมันก็ขายดี
อืม
แล้วก็กินกับสังขยา
อืม
ธรรมดามันถั่วดำกะทิถั่วดำ เลยทำขึ้นมาเลยขายดีก็เลยทำมาเรื่อยๆประจำเลย
ป้าบางบอกว่าวันธรรมดาจะต้องเผาข้าวหลามวันละประมาณ หนึ่งพัน กระบอกนะคะ แต่หากเป็นช่วงเทศกาลจะต้องเผามากถึงวันละ สองพัน กระบอกเลยทีเดียวค่ะ วิธีการทำข้าวหลามยังไงบ้างคะคุณป้า
จ้า เอาข้าวใส่กระบอกเลย
ใส่กระบอก
อ่าใส่จ้า
ใส่เยอะแค่ไหนคะคุณป้า
ครึ่งกระบอกค่ะ
ครึ่งกระบอก
จ้าใส่ครึ่งเดียว พอแล้วค่ะ
ประมาณนี้พอหรือยังคะ
พอแล้วค่ะ
ประมาณนี้นะคะ
จ้า
แล้วหลังจากนี้ทำยังไงต่อ
แล้วกะทิใส่จ้า
กะทิกะทิคืออันนี้ใช่ไหมคะอ่าฮะ
จ้าจ้า อ่าใส่ให้หนูใส่จ้า
ใส่เลยเหรอคะ จากนั้นก็นำเข้าเตาเผาด้วยไฟปานกลางจนข้าวสุกแล้วนำมาเติมสังขยาที่เป็นส่วนผสมของน้ำกะทิไข่ไก่และน้ำตาลปี๊บก่อนนำไปเผาไฟอีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้ก็คือขั้นตอนสำคัญของข้าวหลามสังขยาก็คือการใส่สังขยาเข้าไป
ใส่สังขยาเข้าไป
ยังไงบ้าง
อันนี้ข้าวสุกแล้วนะคะแล้วก็เอาไม้จิ้มลงตรงกลาง
ค่ะ
แล้วก็เอาน้ำสังขยาหยอด
ค่ะ ไม้จิ้มให้ให้ตรงกลางเป็นรู
ให้ให้เป็นรูค่ะ
อ่าฮะ
เป็นรู
ค่ะ
แล้วก็เอาน้ำสังขยาหยอดจ้ะหยอดลงจ้ะ
อ่าฮะ ใส่ใส่ใส่เยอะไหมคะคุณป้า
ก็ พอประมาณจ้ะ อ่าให้มันท่วมข้าว
และเมื่อสุกแล้วก็จะได้ข้าวหลามสังขยาที่หอม นุ่ม หวานมันกำลังดี โดยขายในราคาคู่ละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
เพราะว่าข้าวหลามมันอร่อยดีครับ
เออฮะแล้ววันนี้ซื้อแบบไหนอะคะ
สังขยุกขยาซื้อหมดเลย
เออสังขยา
มันอร่อยหมดทุกอย่างเลยครับ
เออฮะมาบ่อยมาก
อ่า
มีซื้อไปฝากคนอื่นด้วยไหม
มีครับ
อ่านอกจากการทำข้าวหลามขายแล้วนะคะ ที่นี่ก็ยังเป็นแหล่งเรียนรู้การทำข้าวหลามของจังหวัดสระแก้ว เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้เรียนรู้และสืบทอดการทำข้าวหลามสังขยา อันเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนสืบต่อไปค่ะ เยาวลักษณ์โบราณมนสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน
เออจากการดูเรื่องราวนี้ทุกคนก็เลยสรุปว่าสังขยาที่นี่กินแล้วไม่อ้วน
เออ ค่ะ ค่ะ เพราะ
ลุงแกผอมมากเลยแกซื้อทุกวันแกยังผอมเห็นไหม
อ๋อ ค่ะ แล้วดีนะคะแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมปกติเรากินเฉพาะหน้ามันแล้วเราก็จะไม่กินก้นมันเพราะว่ามันแข็งมันไม่อร่อยไม่นิ่มไม่มัน
ครับ หมายถึงส่วนที่อยู่ตรงก้นกระบอก
ข้างล่างอ่ะ แต่ทีนี้พอเจาะรูเข้าไปหยอดกะทิลงให้ครบไปถึงก้นมันอ่ะมันกินได้หมดเลย
มันก็จะซึมเข้าไป
ใช่
ถึงเม็ดข้าวทุกเม็ด
สุกเลย
ครับมีวิญญาณของสังขยาอยู่ในนั้นครับ
<laughs> หิวเลย
กินเข้าไปแล้ว อย่างเงี้ยใช่ไหม
มันมีเป็นยังไงคะ
มันก็จะหวานชื่นใจ
ค่ะ
ครับ
อ้าว